เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรันาตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรองทนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเดวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดอันนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆ คอดลูกพ่อสบายสบยหลับตาของเราเบาๆพ่อสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบายผอนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราเนะจ้ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนอย่างสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายตั้งผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะทำใจให้เบิกบ,บานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งนะยจ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากคนสัตว์สิ่งของ ทำราหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆอย่างสบายสบอยอย่างผ่อนคลายแล้วก็ใจเย็นเย็น อย่าไปตั้งใจเกินไปนะจ๊ะตั้งสบายตั้งผ่อนคลายค่อยคอยวางใจไปแตะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างนุ่มๆทำใจให้นิ่งๆ นุ่มๆเบาๆตั้งเบาๆตั้งสบายๆใจถึงจะกลมได้ง่ายนะจ๊ะต้องสบายๆอย่าไปเพ่งไปจ้องนะจ๊ะ ให้นิ่งงน่ำมเบาๆสบายๆแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่จดในกลางดวงใสใสเปนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือก็น้ำแข็งใสใส กลมๆเหมือนดวงแก้วให้นึกธรรมดานึกสบายสคลายๆเรานึกถึงภาพดอกบัวดอกกุหลาบอยัาแงละัะนึกสบายสบยตั้งสบายาสบาย ฟังใจใสใสนึกได้แค่ไหนก็อเอาแค่นั้นไปก่อนแต่ต้องสบายนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายสบาย ้วยบรกิกรรมภาวนาในใจเบาๆว,ว,ว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังจะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกระทั่งไปถึงจุดที่เราไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังต่อไปอยากหยุดใจนิ่งนิ่งเฉยเฉยน,นิ่งนิ่งนุง่มนุมเบาเบานะจ๊ะเพระคองใจกันไปอย่างเนี้ยสำหรับผู้ที่มาใหม่นะจ๊ะให้นิ่งนุง่มเบาสบาย เดี๋ยวใจจะถูกส่วนเองเมื่อเราทำถูกวิธีถูกต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจก็จะถูกส่วนเวลาใจถูกส่วนมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายงแล้วร่างกายของเราจะกลวงจะเป็นพลงจะเป็นช่องว่าง ร่างกายจะขยาให้ออกไปจนหายไปเลยเหมือนกคลื่นไปกับบรรยากาศและใจก็จะอยู่นิ่งๆลงโลมกลงงางอวกาศถ้าเราทำถูกวิธีนะเจ๊ะแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนก้าไปสู่ภายในเองเคลื่อนก้าไปเอง จะไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดทั้งร่างกายจิตใจจะผ่อนคลายจะสบายจะเหลือแต่สติกับสบายคือใจอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่ในกลางกายอย่างไม่กดดัน ต้องสบายต้องใจเย็นเย็นต้องนิ่งนนุ่มนุน่มนานนานต้องอย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวใจจะใสเองจะสว่างขึ้นมาเองหลับตาแล้วก็จะไม่มืด มันจะมีความสว่างภายในแต่แต่เหมือนฟ้าสังสางเรื่อยไปจนกระทั่งเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าจะใสเย็นไม่จ้าตาไม่แสบตาใสเย็นสบาย สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วนี่นะจ๊ะเข้าถึงดวงธรรมได้การนิ่งในนิ่งต่อไปก็เรื่อยๆฝึกหยุดแรกให้ชำนาญนให้คล่องหยุดแรกนี่นะจ๊ะสำคัญมากทีเดียวเดี๋ยวหยุดในยหยุดต่อๆไปเนี่ย ก็จะง่ายแม้ทำไปแล้วเนี่ยต้องฝึกตรงเนี้ยนิ่งๆนุ่งนมนมดูดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆให้ใจนิ่งๆอยู่ในกลางดวงใสๆด้วยใจที่เยือกเย็น ถ้าเราทำถูกต้องถูกส่วนดวงนั่นก็จะขยายออกไปเองขยายไปรอบตัวถ้ายังไม่ถูกส่วนก็จะเป็นดวงนิ่งๆเฉยๆถ้าตั้งใจมากแม้เห็นดวงแต่ก็ จะยังไม่เจอความสุขแต่ไม่ทุกข์จะอยู่ในระหว่างไม่สุขไม่ทุกข์เคยเลยความทุกข์แต่ยังเข้าไปถึงความสุขเป็นแต่เพียงว่าใจมันนิ่งในในระดับ90%ซแต่ยังกดดันอยู่คือยังมีความพยายาม ที่จะใช้กำลัง,งบังคับภาพนั้นจึงยังแข็งแข็งไม่นุ่มยังติดนิสัยยาบหยาบทางโลกทางโลกจะทำอะไรให้สำเร็จก,ก็ต้องใจความพยายามต้องออก,กแรงอะไรต่างๆเหล่านั้นทางธรรมมันกลับตบปัดต้องง่ายๆตัง้งสบายสบาย ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยดวงมันจะอ่อนนุ่มจะใสๆและจะขยายออกได้ความสุขก็จะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นจนเรายอมรับว่านี่คือความสุขที่ไม่เคยเจอ ยิ่งใจเรานิ่งนิง่นุ่มนุ่มนานนานจากนิ่งนุ่มนานๆก็จะก,กลายเป็นนิ่งนุ่มแล้วก็หนาแน่นเป็นนิ่งแน่นแต่ว่านิ่งนุ่มแน่นแล้วก็นานนานใครเดิดนก็จะใสสว่างขยาย ให้เราเคลื่อนกับไปสู่ภายในดวงนั้นได้อยา่างง่ายๆพอเราทำตรงนี้ซ้ำๆๆบ่อยๆให้คล่องให้ชำนานแม้ชำนานแล้วก็ยังต้องนำซ้ำๆๆการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็ยิ่งง่ายความสุขก็เพิ่มพูนขึ้นทับทวีขึ้นมา เราไม่ต้องการอะไรเลยจากดวงนี่ก็จะผ่านไปเห็นดวงในดวงไปเรื่อยๆเ,เลยถ้าดวงจะเชื่อมกับกายก็จะมีหกดวงซ้อนๆกันอยู่ที่ใสละเอียดบริสุทธิ จะซันซ้อนกันอยู่ดวงน,นี้ก็จะปรับสภาวะของใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นครันใจให้ใสใสบริสุทธิ์ก็จะเชื่อมกไปถึงกายภายในได้อย่างเงย เราจะอัศจรรย์ใจเมื่อเราเห็นตัวเราเองอยู่ข้างในตัวของเราเนี่ยที่ดูสดใสกว่าในวัยเจริญในอริยบทของสมมธิถึงตรงนี้เราก็ต้องทำซ้ำํำ,ำคือทำทุกวัน ไม่ว่างเว้นเนะยจ้ะแม้เราอยู่ทางโลกจะทำหากินอะไรก็แล้วแต่ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมีข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในใจต้องหยุดนิ่งฝึกตรงนี้เอาให้คล่องให้จำนอนเดี๋ยวการปรับสภาวะก็จะเป็นไปเอง ใจก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องทำซ้ำๆบ่อยๆหนึงน่งๆภาษาบาลีเขว่าภาวิตาพาหุลีกตาต้องบ่อยๆต้องหนึงน่งๆแม้ทำทํำนานแล้วก็ยังต้องบ่อยๆต้องหนึงน่งๆ ทำๆพร้อมมั่นคงแล้วแล้วก็เราจะอัศจันย์ใจกายภายในเรีกายมนุ์ละเอียดเนี่ยเราจะย่อให้เหลือนี้เดียวเล็กเท่ากับลายเข็มก็ยังเห็นชัดเจน เห็นตอนโตเหมือนกายขยายโต,โตัโตซึ่งมันน่าอัศจรรย์ใจมากสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจอยู่ภายในกลางกายของเราแม้เล็กเท่ากับลายเข็มก็เห็นรายละเอียดของกายนั้นได้ ในทุกๆก,กายทำไปแล้วก็ต้องมาฝึกตรงนี้ให้ซ้ำๆๆไปเรื่อยๆเลยกายภายในก็จะปรับสภาวะจากกายของครือหัดจนกายมนุษย์ละเอียดที่พรม,มรลปปมให้สูงส่งกึนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงกายพระข้างในคือบวชภายในเป็นพระธรรมกายข้างในใสๆเหมือนค,คล้ายๆการบวชภายนอกแต่ท้ตเครือัดมาเป็นนาคจากนาคมาเป็นเนนจากเนรมาเป็นพระ เิดมีความบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆเกิดขามาแต่ละพบแต่ละชาติต้องการมาสะสางอาตุธรรมที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยให้มันหมดสิ้นไปให้เหลือแต่ธาตุธรรมที่บริสุทธิ์ล้นๆคือเป็นกายพระและกายพระก็จะต้องกลั่นงันต่อไปเรื่อยๆ จะกระทั่งสุดท้ายเป็นกายพระอระหัน์นั่นแหละสะอาบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพะกิเลตทั้งหลายจะต้องสะสางสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้หมดสิ้นไปจะอยู่ในธาตุในธรรมในหินในจำในคิดในรู้ของเรานี่แหละให้มันหมดสิ้นไป ด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งประเั้นคำว่าใจหยุดนิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราเข้าใจหรือจินตนาการจะไปถึงใจที่หยุดนิ่งนี่แหละจะทำให้สำเร็จบริบูรณ์ในทุกสิ่ง จะสะสางเข้าไปเรื่อยๆกลั่นธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศที่ประกอบเป็นกายเป็นใจเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นไอ้สาดใ้บริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆกลั่นนั่งทำซึ่งเป็นที่รองรับธาตุต่างๆเหล่านั้น ให้บริสุทธิ์ก็ไปเรื่อยๆกลั่นทั้งเห็นจามไปลูกคือใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์นี่คือวัตถุประสงค์การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้งแต่ละภพแต่ละชาติจะต้องสาสรกันอย่างนี้ไปแต่สิ่งเหล่านี้เนะี่ย มนุษย์จะมีใครจะรู้เรื่องเพราะพยายามมามาบดบังเอาไว้เขาจะประกอบธาตุทำเอาวที่ไม่บริสุทธิ์มาบดบังเอาไว้ที่เราได้ยินมาอาวิชานะให้เราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือประมาณชีวิต แล้วก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรน่าจะไม่ให้รู้แล้วก็ยังทำจิตของเราให้มืดคือหลับตาแล้วเรามุดจนกระทั่งเราไม่รู้เลยเบื้องหลังความมืดมีความสว่างมีความลับของชีวิต ีเกี่ยวข้งของกับตัวลาสษระสัตว์ลักษระสิ่งทั้งหลายอยู่ตรงนั้นสิ่งที่กระบดบังใจให้มืดเขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าตั้งแต่กามาจันทะพยาบาทอะไรต่างๆเหล่านั้นคือตรึงใจของเราพยามารเขาก็ดึงใจของเราไปตรึงติดไ้กับสิ่งภายนอก ติดในรูปเสียงกินลสรสสมมัติธรรมลมติดในลาบยศสันเฉิแบบโลกโลกแล้วก็ให้มีความโกรธความผูกพยาบาทอะไรกันต่างๆเหล่านั้นกัดแค้นใจกันไอจิตของเราไปวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นถึงอยู่ภายนอก แล้วก็ให้สงสัยว่าในเรื่องราวต่างๆแต่เรื่องพบเรื่องชาติเรื่องอ,งอไะไรสารพัดแม้ผ่านด่านต่างๆมาได้ก็ยังสงสัยว่าตัวเองว่าเราจะทำได้ไหมหลังเลสงสัยอยู่นอกโดยจะสงสัยในเรื่องต่างๆเหล่านั้นสงสัยเยอะแยะเลยตรึ่งไปติดเหล่านั้น จิตก็จะไปคิดวนๆหล้านั่นอไปติดกับความฟุ้งในเรื่องสารพัดเรื่องความทอ้อความง่วงอะไรต่างๆแบบโลกโลกก็อย่างนั้นแหละติดแบบเรื่องโลกโลกเมื่อถูกบทบังในความไม่รู้แล้วก็นิวอรอนง้าอย่างนี้เป็นต้นใจของเราก็เลยมืดบอด ติดทางโลกก็หมดเวลากับชีวิตทางโลกแถมในการกระทำของตัวอย่งตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอีกใจยังไม่หยุดเลยมีแต่ทยานอยากไปในสิ่งเหล่าน,นั้นเป็นความอยากที่ไม่ได้ประกอบไปได้ปัญญาในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องชีวิต หรือความเป็นจริงของชีวิตซึ่งตรงข้ามกับความอยากที่จะดับทุกข์อยากพ้นทุกข์อยากไป,น,ปนิพพานอย่างนี้เป็นความอยากที่ประกอบไปด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นใจหยุดีจึงเป็นสิ่งสำคัญมากมากที่สุดในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราควรจะให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องใจหยุดหนึ่งนี้ให้มากๆเราจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงเ,เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแต่ที่สำคัญนี่จะได้สะสางธาตุธรรมเห็นจามกิโลของเราเนี่ยให้สะอาดให้บริสุทธิ์จนกระทั่งธาตุแห่งความบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่ ธาตุไม่บริสุทธิ์เหล่านั้นธาตุความบริสุทธิ์ก็จะมาพร้อมกับความสุขความสะอาดความสว่างความสงบความสูงส่งของจิตใจเป็นต้นและความรู้อะไรต่างๆมากมายไปตามความเป็นจริงซึ่งเป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเพราะความสว่างภายในเกิด ทำให้เราเห็นดวงธรรมเห็นกายายในเห็นชีวิตที่ซับซ้อนอยู่ภายในที่ลึกซึ้งก็ไปเรื่อยๆเ,เห็นเป้าหมายของชีวิตได้ชัดเจนพลังใจก็จะมุ่งไปเพื่อขอจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้มันหมดไปใจก็จะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์ สว่างสวัยสว่างเ้าไปเรื่อยๆภาไในเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้รู้ทุกคนหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆห้ไปถึงความสว่าง ให้ก็ไปถึงดวงตามภายในให้ได้ให้ก็ไปถึงกายภายในกระทั่งถึงกายพอร,รู้พูดถึงตื่นเบิกบานแล้วคือกายธรรมนะจ๊ะถึงพระธรรมกายให้ได้กายองค์พระที่ใสที่บริสุทธิ์สวยงามมากประกอบด้วยลักษณะมหาวรรษิครบถ้วนทุกประการ กดอกบัวตูมใสเกินความใสใดๆใ,ในโลกนั่งสงบนิ่งอยู่บนแผ่นชาเราจะใสสว่างไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ